สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้นะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ ที่บนเขานะครับ นั่นแหละนะครับ ทุกคนก็วันนี้เรามาชมบรรยากาศตอน คนในหมู่บ้านนะครับ คนในหมู่บ้านเผาสวนเผาไร่เสร็จนะครับ ก็ดูบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูข้าบงก่อนนะครับ เราจะขึ้นไปดูที่ข้าบอยนะครับ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แบบทุกคนช่วงนี้แบบร้อนมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้าบงก่อนนะครับ นี่นะครับทุกคนคือแบบ ตอนนี้ประมาณสิบเจ็ดนาฬิกานะครับสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับคือแบบบรรยากาศร้อนมากนะครับ โอ้ ดูครับบนดอยก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ คือแบบที่บ้านเราก็โอ้ ร้อนมากนะครับ ทุกคนดูครับ บรรยากาศที่มีที่คนเผาไร่เผาสวนเสร็จนะครับ ดูครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะทุกคน นั่นแหละนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยว บรรยากาศวันนี้นะครับมาเรามาชมบรรยากาศนะครับ ทุกคน นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเรา จะไปดูข้างล่างนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้ดูครับ ร้อนมากนะครับทุกคน ร้อนมากนะครับ โอ้บนดอยก็จะประมาณนี้นะครับบนดอยแม่ฮ่องสงนะครับ ทุกคน ดอยแม่ฮ่องสงนะครับ ดูครับ ดูครับพระ พระที่ตุรีนะครับ พระที่ตกนะครับดู สวยมากนะครับ โอ้สวยมากนะครับ นั่นโอ้โห ดูครับ นั่นแหละนะครับทุกคนก็ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้า ไว้เดี๋ยวเราจะ ถ่ายอย่างอื่นนะครับ ก็วันนี้ เรามาขึ้นขึ้นมาที่บนเขานะครับ ชมบรรยากาศยามเย็นครับ แต่โอ้ทุกคนคือแบบภาพที่ยังไม่ ยามโตแบบโอ้ ยาร้อยนะครับ โอ้ดูครับ นั่นเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไม่รู้ว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ เดี๋ยวเรา เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ นั่นเลยนะครับทุกคน